โอเคซีโร่โจ ลิ้นพันลิ้นพันโอเคนะครับวันนี้ก็พบกับผมใน Minecraft กัน Minecraft Pocket Edition 0.15.10 กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟของเพื่อนผมนะครับ ก็คือไฟนะครับ คนนี้นะครับ ไอหัวขาวเนี่ยนะครับ ออกเขาแล้วนะครับ ผมก็ได้เป็นยศ รองเจ้าของเซิร์ฟนะครับ โอเคนะครับ อันเราไปดูโซนของ shop กันนะครับ นี่นะครับเข้ามานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะ lag ออก lag หน่อยนะครับ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บนะครับ โอเคแค่นี้ละ อันนี้ก็จะเป็นพวก shop นะครับ อันนี้ shop ตรงนี้ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ นี่แค่1 บาทนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ อันนี้ก็ดู อันนี้ดูเงินนะครับ เราจะไปดูส่วนต่อไปนะครับ ส่วนของ warp นะครับ warp ส่วนของ warp นะครับ warp เซิร์ฟนี้ก็มีเพื่อนผมอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น warp HZ PVP หาเงิน แล้วก็ชมวิวนะครับ เราจะไป HZ กันนะครับ HZ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สวยหน่อย ก็สวยนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมเก่งในด้านทางการสร้างนะครับ สามารถติดต่อเขาได้นะครับถ้าใครอยากเติมนะครับ นี่จะเป็น PVP นะครับ นี่ครับ PVP ครับ PVP ครับ ก็จะเป็นเหมือนหน่อยนะครับ PVP นะครับ โอเค กลับ spawn กัน อันนี้จะบนย่อ อันนั้นเพื่อนผมนะครับ ใครเจอผมก็ทักได้ ผมชื่อ Snook Gamer TV นะครับ ใครเจอผมผมก็จะแจก game mode 1นะครับ
จุดด่างดำเยอะแยะ รอยย่น ตีนกา
หาเงินนะครับ ต่อไปส่วนต่อไปหาเงิน นี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนผมนะครับ ไปนะครับ เจ้าของเซิร์ฟ ผมลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกขายนะครับ อันนี้ขาย อันนี้ขายนะครับ ขุดดิน ขุดทรายครับ โอเคนะครับ เราจะกลับ spawn กัน โอเคนะครับ
เหี่ยวย่นกลับมาเต่งตึง จุดด่างดำ
โอเคครับ
ฝ้าหายไป
โอ้แหลกแหลกแหลกโอเคครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของชมวิวนะครับ
ตีนกา
นี่นะครับ อันนี้ชมวิวก็แค่กระโดดลงได้เลยนะครับ ผมไม่รู้หรอกผมอยู่ไหนครับ
เห็นกันบ้างเปล่า
โอเคนะครับ
ปัญหาไม่หมด
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกฎนะครับ ก็มาอ่านกันเอาเองนะครับ
ตัวนี้จริงๆนะคะ
โอเค
ว่าย้อนวัยได้ประมาณ10 ปี
กฎก็มาอ่านเอาเองนะครับ
ย้อนวัย
อันนี้จะเป็นส่วนของแอดมินนะครับ คลิปนี้จะมาเร็วหน่อยนะครับ เพราะไม่ค่อยมีเวลามาก ผมก็ยังลืมใส่ชื่อนะครับ อันนี้นะก็เป็น ยศไอ้นี่นะครับ นี่แอดมินนะครับ โอเคนะครับ ผมขอลา